เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้นะครับก็ได้กลายเป็นข่าวลือสนั่นที่ทำเอาหลายคนตกใจกันไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับสำหรับข่าวลือที่ว่านักร้องสาวสุดแซ่บนะครับอย่างสาวใบเตยอาร์สยามตัดสินใจที่จะขอหย่าดีเจแมนนะครับหลังจากที่ทั้งคู่นั้นไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมานานกว่า 1 ปีนะครับและหลังจากนั้นก็ได้มีการโยงไปหาอะไรหลายอย่างนะครับและล่าสุดนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่ายิ่งทำเอาสะดุ้งหนักกว่าเดิมอีกนะครับเพราะว่าทางด้านของสาวใบเตยนะครับได้ออกมาเคลื่อนไหวด้วยตัวเองนะครับหลังลือสะพัดว่าหย่าสามีอย่างดีเจแมนแล้วเรื่องราวดังกล่าวนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามชมกันเลยครับต้องบอกเลยนะครับว่าก่อนหน้านี้ก็ได้ตกเป็นกระแสที่ชวนสงสัยไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับสำหรับคู่รักอย่างสาวใบเตยอาร์สยามนะครับภรรยาของดีเจแมนที่ได้มีข่าวลือออกมานะครับว่าทั้งคู่นั้นได้หย่ากันไปที่เรียบร้อยแล้วก่อนที่ต่อมานะครับทางด้านของคุณแม่ของดีเจแมนนะครับจะได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าข่าวที่ออกมานั้นไม่เป็นความจริงเตยยังมาเยี่ยมมาหาพี่แมนอยู่แทบทุกวันเตยไม่ได้มีอะไรจริงๆไม่ได้มีใคร และล่าสุดนี้นะครับทางด้านของสาวใบเตยนั้นนะครับเธอก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวที่ทำเอาหลายคนต่างฮือฮาแล้วก็สะดุ้งกันเป็นแถวเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเธอได้ออกมาโพสต์ภาพผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวนะครับโดยการสวมชุดสุดแซ่บตามสไตล์ของเธอนะครับแต่ว่าสิ่งที่ทำให้หลายคนนะครับหลุดโฟกัสแล้วก็ทำเอาหลายคนแห่ให้ความสนใจนะครับก็คือแคปชั่นของสาวใบเตยนะครับที่เธอได้เขียนระบุเอาไว้ว่าต่อไปนี้จะไม่รับรักใครแล้วจะรับงานอย่างเดียวซึ่งทางนี้นะครับหลังจากที่โพสต์ของสาวใบเตยนะครับได้ถูกแชร์ออกไปก็ทำเอาเหล่าคนดังหลายคนครับรวมถึงแฟนคลับแห่เข้ามากดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นไม่อยากให้ข่าวลือนี้เป็นความจริงสวยกว่าเดิมมากใบเตยเก่งทำงานมาตั้งแต่ไหนแต่ไรถูกที่สุดเป็นต้นครับไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวันอย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิว